ไปเลย uh. ย้มติดเบสุชิ <Hi. S 1> อ่ะเขาไปก่อนเขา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 เจะรีก็จะชพมพ์ฮะครเดนาพูดว่าอะไรนะแคทชี่แม่จะแคทชี่จะแทชี่ก่อนแคทก่อนโอ้วันนี้แดดดีสุดเลยแต่ตพ่อต้องรีบไปร้าน โอ้ยต้นนี้ใบไม้มันออกเต็มแล้วเนี่ยซัมเม,มอร์แล้วใช่ป่ะเนี่ยเอาปัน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 ครับเอาพูดมาเดี๋ยวขาลงเดี๋ยวพ่อเหยียบ like Cat, cat. I like the cat I like the cat too And I like dogs too เพ่อพก็ชอบหมาแต่ชอบแมวมากกว่าชอบซูชิ Yeah because you love sushi <c oughs> don't you Yeah, yeah. ใหุ o งแช่ไหมตงแช่เลยเหรออตัวไหนมันต้งแช่หมาตัวไหน Princess วันนี้เราไม่ต้องรีบ วันนี้เราไม่ต้องรีบปั่นปั่นธรรมดาธรรมดาเพราะว่าเราออกวไ,ไม่สายวันนี้ไม่สายเฮ้ยอยู่จะเข้าไปทำไมเราเข้าไปทำไมจะไปนั่งเหรอจะไปตัดผมเหรอนี่มันเป็นร้านบาร์เบอร์นี่ I I know I know that you need เป็นร้านตัดผมดูรถด้วยดูรถด้วยเผื่อรถออกจากซอยเบรกเคลียร์เก้า ก้าวก้าวก้าวก้าเออม,ม, <c oughs> มันกระตุ oh <my> กจะเข้าสอนมาอย่างนี้นะเอาแล้วจะเข้าไปทำไมตรงนั้นนะฮะ <c oughs> เ,เข้ามาทำไม <c oughs> เห็นไหมเราเ,เวลานั้นก็บอกว่าพอ่อขักเข้าแต่ฮะ <c oughs> อ้าวพูดมา <c oughs> ว่าอะไรนะ จริงป่ะ <Yes. S 1> อ๋อเดี๋ยวให้ป้าป้ามาให้ uh, tomorrow, okay? อ o m o r r อ w o k a อไม่ใช่ไม่ใช่ทูมอร r o เดี๋ยววันนี้ป้าป้าเขาไปเรียนไปเรียนด้วยฮะวันนี้อะนะ บอกตอนไหนอะก็ไม่เห็นบอก,กบอกเมื่อไหร่ like learn อ่าไว้น่าจะเป็นวิกหน้ามั้งวิกนี้ไม่ได้เพราะว่าวันนี้เรามีลูกค้ามามาจ้างทำบุฟเฟ <c oughs> จริงปะเอ้ยไปไวเท็เรอพ่อด้วย <laughs> <laughs> วันนี้พ่อไปไม่ได้เ <I S 1> พราะพ่อต้องไปทำกับข้าวไอ้เงาโอ้ยแล้วลืมตังค์ได้ยังไงเนี่ยเราจะมีจะได้จะไปทริปกับเพื่อนป่ะเนี่ยสกูลทริปที่ไหนฮหฮะไปสกูลทริปที่ไหนอูย้ยพ,พูดดีดี มิซีอมที่ไหนที่แบ็คคูรอว่าที่เคียร์เครียร์ก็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 มันไม่มีรถมาไงเอาก้ากก้ก faster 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 ดูรถด้วยลูกเล็บลูกร้ <laughs> ลูกเยเอยจะไปไหนนะ่นเฮฟีเวอร์ใช่มันเข้าซัมเมอร์แล้วมันจะแพ้เกรสรดอกไม้เขาเรียกเฮฟีเวอร์เกสรดอกไม้ดอะฟลาเวอร์ฟลาวเวอร์เย้เย้ I know พอรู้เอาไปไปครับ <laughs> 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 เฮฟีเวอร์เฮฟีเวอร์ก็เฮฟีเวอร์ไงอยู่จะอิจฉีตาอยู่คันตาคันคันจมูกแล้วก็จามอ่าบม่ชิ่วด้วยอ๋อไม่ได bless you but I still have hay fever อืนั่นแหละ y อช you ช e s วเอ yes y o อนั่นแหละ I a t e you but why you not bless you me บม่ชิ่วอ่ให้เข้าไปก่อนอันนี้เราไม่รีบ โอ้แดดดีจังเลยอะไรแล้วระวังฝันดีๆเก้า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 ปันปันเฮ้ยอยู่จะเข้าข้างทางทำไมนะจะเช่าบ้านอยู่คนเดียวไง จะมาเจ้าบ้านไงจะหนีออกจากบ้านไหมแต่ชอบเป็นแบบส่งไรเบร์่งล่าอ่าเกโอเคก๊กกกกไฟแดงแล้วไปก๊อกก๊อกกปั่นช้าๆปั่นช้าๆตรงนี้ช่องมันยี้อย่าลงถนนนะ เอาไปไปไม่เข้าเห็นไหมในเวลานั้นก็จะเข้าอ่ะไม่ฟอ้องอะไรแล้วอู้วอ้าสอร์รี่ครับโอ้วันนี้เรามาไว It's called apache. I don't know. Daddy, it's called an apache. What does apache mean? Apache. Yeah, what does that mean? Apache is a, uh, one type of web server. Apache? <laughs> yeah, apache. Is that actually a word? Yeah, apache. It's mean, actually the, a word. For the, for the whole server, we call it apache. Oh my God, Daddy, and that's another actually an apache yeah apache uh, and, right? uh, and another one is nginx and another one is called lightspeed how do i even know that i just guessed a random word and it was actually a real word huh i just guessed a random <coughs> word and then i realized it J J real word. i only know that apache is, is a web server oh my god don't go near me punch don't go near me you, punch apache oh my god that i have hay fever now

อ่ะไปโอ้โอ่ะอิชชีเห็นไหมมันร้อนอยู่ใส่เสื้อหนาเกินโอ้เนี่ยโรงเรียนเป็นโบสถ์อ่าฮะมันเอ่อ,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 อคงไม่เลยไม่ฝนตกหรอกมั้งอ่ะเสร็จไป,ไป